สวัสดีคร
สวัสดีครัับวันนี้นะครับพบกับเราสองคนอีกแล้วนะครับผม
บ
Decathlon Review ครับผมวันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้ครับผม แอปวิวนะครับผมจากดอมยศของเรานั่นเองครับผมวันนี้เราพี่ป๊อปเราจะมารีวิวอะไรกันบ้างครับ
นี่ครับ ครับจะมาสอนท่าเล่นที่ถูกวิธีครับของเจ้าตัวนี้ครับแล้วก็ท่าเล่นที่ไม่ถูกวิธีเขาเล่นกันยังไงครับ
ครับผมนั้นไปกันเลยครับผม
ไปเลยครับน้องแบงค์ไปครับ
ครับผมสำหรับช่วงนี้นะครับเราจะมาสรุปข้อดีของตัวนี้นะครับว่ามันมีอะไรบ้างครับพี่ป๊อป
พอดีครับตัวนี้เวลาเล่นแล้วครับกระชับมือครับไม่เจ็บแน่นอนเพราะมีปลอกฟองน้ำรองรับอยู่ครับแล้วก็เวลาเล่นรู้สึกไหลลื่นครับไม่มีสะดุดแน่นอนครับแล้วก็ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งคืออะไรครับน้องแบงค์ตัวนี้
ตัวนี้นะครับที่สำคัญเลยครับผมรับน้ำหนักก็ถึงหนึ่งร้อยสิบกิโลกรัมนะครับแล้วก็กล้ามเนื้อที่ได้นะครับผมหน้าท้องแล้วก็หน้าอกครับแล้วก็หลังอะไรเงี้ยครับผมช่วงนี้นะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการกระชับกล้ามเนื้อหน้าท้องนี่ครับตัวนี้ตอบโจทย์เลยครับผม
ครับรีวิวตัวนี้นะครับสี่ดาวครับตัวนี้น้องแบงค์ช่วงนี้เราไม่ได้แจกของนานนะครับน้องแบงค์คิดว่ากติกาไหมครับตัวนี้
ครับผมจัดให้เลยครับผมกติกานะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่กดติดตามช่อง YouTube Decathlon Thailand นะครับผมแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับว่าเข้ามาที่ Decathlon แล้วรู้สึกอย่างไรครับสามคำครับผม
ครับ
ห้าคอมเมนต์เท่านั้นครับผมที่โดนใจเราที่สุดเราแจกไปเลยครับตัวนี้
ห้ารางวัลครับแจกกันง่ายๆอย่างนี้ครับผม
ครับผมประกาศรางวัลในวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเราสองคนนะครับ
ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ